ปลานิลฮะ ไปแล้วครับไซโลฮะ ขึ้นมาแล้ว โอเคฮะเหยื่อโก๋เจ้าพระยาครับ
เต็ม เดี๋ยวจีผมหมด
ติดอยู่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ล่าเทโพนะ
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยานะครับ วันนี้นะฮะเช้านี้ผมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเพชรชมพูจังหวัดตากนะครับ มาเฝ้าตกปลาจีนนะครับแล้วก็ วางเบ็ดไว้ห้าคันนะครับเป็นทุ่นลอยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยว อาสายๆไม่แน่นะครับอาจจะลองหน้าดินด้วยนะครับอ่างนี่ก็มีปลาจีนนะฮะแล้วก็ มีปลายี่สกนวลจันทร์ปลานิลนะแต่ หลายปีผ่านมาแล้วเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาตก เอาสามปีสี่ปีละนะครับไม่ได้เข้ามาเลยนะครับตั้งแต่คลิป อี พี แรกๆที่เรามาทำคลิปกันตั้งแต่คราวนั้นแหละนะครับ สองสาม ปีเนาะ นะฮะก็ไม่ได้เข้ามาตกเลยนะครับแล้วก็อ่างเขาก็เพิ่งเปิดด้วยนะฮะ เอ่อไม่รู้ว่าปลามันจะมีมากน้อยขนาดไหนนะณตอนนี้นะ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าก็ เขาให้ วางข่ายกันนะครับเปิดข่ายกันตารางละห้าร้อยหรือยังไงเนี่ยนะครับ ตารางต่อตารางต่อต่อต่อช่องอ่ะช่องวางข่ายเขาอ่ะเขาเก็บ ห้าร้อยบาทก็คนไปดักข่ายกันก็เยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ปลานะครับไม่เหมือนปีก่อนๆนะครับปีก่อนๆเขาก็เปิด ให้ดักข่ายเหมือนกันแล้วก็ตกเบ็ดกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยตกปลาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับมันก็ยังพอมีตัวอยู่นะฮะแต่ว่าอ่าปีเนี้ยนะครับ คนดักข่ายเขาก็บ่นกันว่า ไม่ค่อยได้ตัวเหมือนกันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าปีนี้ ปลามันจะดีไหมเนาะเรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าจะมีปลาจีนเข้ามาฉวยทุ่นลอยแล้วหรือเปล่าวันนี้เราทำสูตรปลาจีนมาเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยว ได้ผลยังไงนะครับหรือว่าปลากินเบ็ดยังไงเดี๋ยวเราจะ นำภาพบรรยากาศมาให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวดู ภาพบรรยากาศของ ลักษณะของอ่างเก็บน้ำที่นี่เนาะอ่างเก็บน้ำที่นี่ไม่ใหญ่นะ ประมาณสัก สองสามร้อยไร่น่าจะประมาณนี้เนาะประมาณความกว้างสองสามร้อยไร่สี่ร้อยไร่นะครับ <coughs> ไม่กว้างเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวรอรอลุ้นดูนะ อุปกรณ์ปลายสายนะครับก็ใช้เป็นตะกร้อ แบบนี้นะครับตะกร้อตกปลาจีนเลยนะครับ เบ็ดก็มัดสี่ตัวนะใช้เบ็ดจีนุเบอร์สามนะครับเล็กๆนะฮะ แล้วก็ใส่ตะกั่วถ่วงเล็กๆอันนี้ไว้สักหนึ่งอันนะครับ ลูกปัดตะกั่วเล็กนะครับ แล้วก็ทุ่นใหญ่นะครับ ทุ่นใหญ่แบบนี้นะฮะแล้วก็มี line stopper นะครับ line stopper ก็ประมาณ หนึ่งวาหรือหนึ่งเมตรก็ได้นะครับน้ำอ่างที่นี่ไม่ไม่ลึกนะครับ มี line stopper แล้วก็มีตะกั่ว นะครับ มีตะกั่วห่วงแบบนี้นะครับมันก็จะไล่สายไปถ่วงเป็นสมอ ให้ทุ่นไปชนกับ line stopper นะครับแล้วก็ใส่ ลูกปัดไว้บนทุ่นสักหน่อยหนึ่งให้มันเป็น ตัวช่วยในการพยุง ไม่ให้ ทุ่นทะลุไปถึง line stopper ได้นะครับเดี๋ยวลองดูเนาะนะฮะ ตกกันไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะการที่เราปั้นเหยื่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เหน็บตัวเบ็ดไว้นะครับ เหน็บตัวเบ็ดไว้ทั้งหมดเลยรอบๆนะฮะพอ เหน็บไว้ให้อ่าไม่ต้องลึกมากนะครับเอาแค่แปะๆข้างนอกก็พอ นะครับแต่ว่าอันนี้นะเหยื่อเรานิ่มอยู่แล้วนะครับผมก็เลยฝังไปอีกนิดนึงนะครับเวลาเราตีตกลงน้ำไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ ลายล้อมอยู่แถวนี้เราไม่ใส่เม็ดโฟมนะครับ นะฮะตัวเบ็ดเราจะไม่ใส่เม็ดโฟมเนาะปล่อยมันลอยๆแบบนี้เลยนะครับเหยื่อที่เราใช้ตกปลานิล เหยื่อที่เราใช้ตกปลาจีนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เรานวดให้มันนิ่มๆหน่อยนะฮะ ชอบแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราตีเบ็ดกันเลย ตีหน้าดินไว้ ตีหน้าดินไว้สามคันนะฮะ ได้ปลานิลขึ้นมาตัวหนึ่งไซส์สวยอยู่ เจ็ดแปดขีด เดี๋ยวเอาให้ดู เกือบโลงกันนะ เจ็ดแปดขีดได้นะครับ นะตัวนี้เป็นเหยื่อปลานิลนะเหยื่อพร้อมผงขาวมะพร้าวคั่วนะครับ เหยื่อพร้อมผงขาวมะพร้าวคั่วนะครับ เบ็ดเบอร์ ชินุเบอร์สองนะฮะไซส์นี้ปลานิลนะครับสวยๆเลย ทุ่นลอยยังไม่กินเลยนะครับเพิ่งลง หน้าดินไปสามคันก็ได้ผลเลยเมื่อเช้านี้เองนะฮะอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย ปลานิลอีกแล้วครับ สวิงก็สวิง โอ้โห ใส่เอาได้เหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะฮะ ครับ ไซส์ประมาณหกขีด <coughs> เฮ้ยเฝ้าปลานิลดีกว่าครับ มาช้าแต่มาเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ ปลานิล ใสสวยเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนเลยครับ ทุ่นลอยไม่ตีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตี ปลานิลกันนะครับ ก็ จะเปลี่ยน คันสิบฟุตเนี่ยคันเบสเนี่ย นะครับที่เราตีปลานิลอยู่เนี่ย เอ้ย ที่เราตีปลาจีนอยู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าดินเลยนะครับ คือ ไม่ค่อยดีกับปลาจีนที่นี่ ยังไม่ได้ตัวเลยไม่มีแล้วก็เช้านี้ก็ยังไม่มีใครได้ครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปตกปลานิลกันเลยครับ ตกปลาหน้าดินนะฮะเขาว่ามีปลานวลจันทร์ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์ เจ็ดแปด โล นะครับ ว่า มันจะมาฉวยเหยื่อเราไหม งานหน้าดินนะครับ ผมก็ใช้เบ็ดนะครับจีนุ เบอร์สองนะครับ เป็นจีนุเบอร์สอง แต่ใช้ ตูดรูนะครับตูดรูของ ตัวนี้ยูหูนะครับ ก็โอเคใช้ได้ ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ พร้อมปลานิลนะครับผงขาวมะพร้าวคั่วนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ที่จังหวัดตากนี้ก็มี ร้านที่เอาไปขาย นะครับมีเหยื่อเราที่ไปขายอยู่ก็มีมีร้านเฟนฟิชชิ่งนะครับ หน้า วัดมะเขือแจ้นะครับ แถว บริเวณ โรงเรียนตากพิทยาคมนะครับ กับร้านลุงยานะครับไปทางค่ายทหารนะครับ แล้วก็ ทาง ข้างราชมงคลตากนะครับ ล้านนานะ มหาลัยล้านนาราชมงคลตากนะครับก็มี ร้านชื่อร้านอะไร ชื่อร้านน้องพลอยฟิชชิ่งนะครับ มีอยู่สามร้านนะในอำเภอเมืองตากนะครับแล้วก็แถวอำเภอบ้านตากก็ มีอยู่ร้าน ร้านบ้านเบ็ดนะ ร้านบ้านเบ็ดฟิชชิ่งครับผมอยู่ เส้น สะพานบ้านตากเลยนะครับ <coughs> สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะที่อำเภอบ้านตากนะร้าน บ้านเบ็ดฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็ ปากทางเขื่อนสามเงาก็จะมีร้าน ร้านแม่วังฟิชชิ่งนะครับนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่จะมาตกปลา ที่จังหวัดตากนี้นะครับแล้วก็จะใช้เหยื่อของโกเจ้าพระยาก็จะ มีร้านอย่างที่ บอกไปแนะนำไปนะครับ ก็ลองไปเลือกหาเลือกใช้กันดูเนาะมีเหยื่อมันมีหลายแบบมากเลยนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวมัดอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวจะไล่เปลี่ยน ไอ้ห้าคันเนี้ยให้เป็นหน้าดินหมดเลยนะครับแล้วรอชมผลงานกันเนาะ ปลานิลก็ขึ้นมาสองตัวแล้วนะครับตีไป อลองเปลี่ยน ตีหน้าดินไปประมาณสองชั่วโมงก็ได้สองตัวเออมาช้าแต่มาแต่ไซส์สวยนะครับไซส์เกือบโลเลยนะครับตัวแรก แล้วก็เห็นมันกินอยู่นะฮะก็ไม่ได้ ไปนั่งเฝ้าเนาะเรามัวแต่เฝ้าปลาจีนก็เลยปล่อยมันไปมันก็มีหลุดบ้างนะครับน่าจะมีหลุดอยู่อยู่ตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์เหลือเวลา อีกครึ่งวันสำหรับวันนี้คืนนี้ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูก่อนนะครับ บ่ายสองโมงแล้วครับเดี๋ยวก็ ดูอีกสักพักหนึ่งเนาะถ้าดีก็จะนอนค้าง ถ้าไม่ดีก็กลับบ้าน ก็ได้ปลานิลสองตัวนะครับ เปลี่ยนชุดทุ่นลอยเป็นหน้าดินอีกห้าคันก็ยังเงียบอยู่นะฮะ เห็นมีปลาตะเพียนเข้ามากินบ้างนะครับแต่ปลานิลยังไม่ค่อยมี ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบห้าแล้วนะครับก็ เก็บอุปกรณ์กลับบ้านนะครับ ปลาไม่กินเลยนะฮะ ตั้งแต่ที่ได้ปลานิลตัวที่สองมาก็เงียบไปเลยแต่ก็มีพวกตะเพียนเข้ามารับแขกบ้างนะครับ อ่าส่วนที่นั่งข้างๆผมนี่ก็ ชื่อ นรัน นะนรันแกตกอยู่ที่อ่างเพชรชมพูเนาะ มีอะไรก็มาปรึกษาแกนะฮะเหยื่อตกปลาของโก๋เจ้าพระยาที่ร้านแกก็มีขายนะครับอยู่ตรง ในบ่อนี่เลยนะครับในบ่อเพชรชมพู นะครับ วันนี้นรันเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะปลาก็ได้ได้อยู่เนาะเป็นปลาตะเพียนเป็นปลาตะเพียนนะ ก่อนหน้านั้นก็คือปลานิลมันเข้าจัดอยู่เนาะเดี๋ยวรอฟังข่าวไปเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องเดี๋ยวพาไปดูปลาแล้วก็ต้องปิดคลิปไว้ เพียงแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดติดตามแล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับนาโกด้วยแล้วกันนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่นะครับก็คลิปมันอาจจะไม่ค่อยสนุกสนานเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะตามสภาพ <laughs> ช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะ หวังว่า เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูปลาด้วยกัน ปลานิลไซส์สวยๆ ฮ่า นี่ฮะ เป็นปลานิลนะ ไซส์ไซส์ก็แหม เกือบโลมกันนะนี่ฝ่ามือนะครับ เทียบกันให้ดู นี่เลย ไซส์สวย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ